เยอะมากจริงๆค่ะทุกคน นี่นี่นี่อ่ะถ่ายใกล้ๆเลย สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้นะคะบีมมาเก็บอะโวคาโดบ้านครูลือนะคะ ซึ่งต้นอะโวคาโดบีมไม่เคยเห็นของจริงนะคะ เคยกินแต่ผลมันนะคะ วันนี้มาถึงบ้านครูลือครูลือพามาดูต้นอะโวคาโด ซึ่งบีมทึ่งมากๆสำหรับคนที่ไม่เคยเห็นเหมือนบีมน่าอาจจะทึ่งเหมือนกัน อันนี้คือต้นของมันนะคะ เสร็จเรียบร้อยมันขยายกิ่งก้านสาขาออกไป ยาวแล้วก็ไกลมากเลยค่ะเพื่อนๆ แล้วก็ลูกก็ดกมากค่ะ อันที่บีมถืออยู่ในมือนี้นะคะ ก็คือมันแก่แล้วนะคะ นี่เพื่อนๆอยากให้เพื่อนๆมาดูตรงนี้ค่ะ คือแบบ คือมีทุกอนูอะค่ะ ผลออกทุกอนูเลยดู อันนี้สายพันธุ์อะไรไม่รู้นะ
พันธุ์พื้นเมือง
สายพันธุ์พื้นเมืองเหรอ อือหือ เพื่อนๆดู ถ้ามันขึ้นที่บ้านบีมนะ คือบีมเอาไปปลูกนะ แล้วแบบถ้ามันขึ้นแบบเนี้ย มันคงจะฟินมากเลยโอ้ย มันตกเอง โอ้ย ตกเองหนึ่งแก่นค่ะครู
เก็บเลยแต่ถ้ามันแก่จัดแล้วน่ะ
อ๋อ โอ้ อ๋อ ถ้ามันแก่จัดมันจะตกลงพื้นเองนะคะเพื่อนๆ
ใช่ขั้วมันก็จะนิ่มมันจะหลุดง่ายอ่ะเวลามัน
เออมันจะหลุดง่าย อุ๊ย อุ๊ย ตรงนี้น่าเสียดายทำไมมันมีเหมือนมีอะไรเจาะนิดนึง เยอะมากจริงๆค่ะทุกคน นี่นี่นี่อ่ะถ่ายใกล้ๆเลย แล้วก็เดี๋ยวบีมจะพาเพื่อนๆไปดูอีกมุมหนึ่งนะคะ ซึ่งเยอะไม่แพ้กันนะคะ เป็นต้นเดียวกันนะคะ นู่น เห็นไหมคะ เพื่อนๆคะ ความพิเศษของต้นอะโวคาโดเนี่ย คือลำต้นมันจะใหญ่และแผ่กิ่งก้านสาขาออกไปนะคะ แล้วมันก็มีความแข็งแรงนะคะ ต้นมันก็ไม่มีหนามด้วยนะคะ ถ้าสมมุติว่ามันสูงมันแตกกิ่งไปสูงไปไกลอย่างเงี้ย เราขึ้นต้นมันแล้วไปเด็ดมันอ่ะ ได้สบายเลยนะคะ คือมันไม่มีหนามด้วยนะคะ ตรงนี้แหละที่บีมชอบ สารภาพตรงนี้จริงๆนะคะ ว่าบีมอ่ะเกิดมายังไม่เคยเห็นต้นอะโวคาโดนะคะทุกคน <laughs> โอ้ยบีมชอบมากเลยอ่ะบีมปลูกต้นอะโวคาโดอยู่นะคะ ไม่รู้ว่ามันจะติดไหมอ่ะ มันจะโตไหม ภาวนาให้มันโตนะคะเพื่อนๆ มีสักต้นหนึ่งน่าจะฟินมากเลย พูดตรงๆ
บ้าใจจริงอ่ะ
อันนี้ตัดออกเยอะแล้วนะเต็มตัดออกเยอะเลยปีที่แล้วเยอะกว่านี้นะเอาตัดไปบ้านอะไรเนี่ยปีที่เขาว่าตัดแบบ
นี่ก็แบบแต่จริงเลย มีตัวเด็กมีว่าได้ใกล้ใกล้ไปแล้วไป
ให้มันแตกใหม่ใช่ไหม
แล้วก็ตอนนี้แต่ว่าอันนี้เนี่ย
อืม
อันนี้โอ้เดี๋ยวนี้อาจารย์ชี้อะไรกันเนี่ย แต่ก็นี่อาจารย์